ซีน1 take 1วิเคราะห์ฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP และลาวสตาร์งวดประจำวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2564 มาแล้วจ้ะ Action สวัสดีนะครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับสวัสดียามเช้านะฮะกับวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันหยุดก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้นะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนา ทำสิ่งใดนะครับประสบแต่ความสำเร็จนะฮะไปไหนมาก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีนะฮะ ทำอะไรก็ ขอให้แบบว่าเป็นเรื่องกล้วยๆนะฮะท่านผู้ชม สวัสดีด้วยกับวันอาทิตย์นะครับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาติดตามนะครับช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ผมนะฮะน้องบูมนะครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้เลยนะฮะ พี่ๆท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามนะฮะฝากกดติดตามกันไว้ครับช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ท่านใดนะฮะอยากเห็นวิดีโอของกระผมก่อนใครก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะจ๊ะ มาครับท่านผู้ชม เรามาดูกันก่อนนะครับว่าฮานอยนะฮะเมื่อวานนี่โอ้โหหลุดเลย ฮานอยหลุดหมดนะฮะ ฮานอย VIP นะฮะ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับท่านผู้ชม 17:30 น.นะครับ 08503 จากการวิเคราะห์นะฮะหลุดนะฮะต้องขออภัยกันด้วยท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฮานอยพิเศษฮะ ต่อมาครับเป็นชุดฮานอย VIP ฮะ 19:30 น.ครับ 10156 จากการวิเคราะห์เนี่ยหลุดนะฮะ ไม่เป็นไรครับเรามาสู้กันใหม่ครับ ฮานอยปกติฮะ 18:30 น.นะครับออก 06456 จากการวิเคราะห์หลุดครับ ก็ตัวรองมี4แต่ไม่มี46นะฮะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะ เราก็สู้กันอีก มีเข้ามีหลุดครับช่วงนี้หลุดบ่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ มาครับมาถึงลาวสตาร์ฮะ244ครับ71จากการวิเคราะห์นะครับข้อมูลของลาวสตาร์ก็ วิ่งรูทนะฮะวิ่งรูท1นะ เจาะพลาดขออภัยนะครับ อันนี้เป็นของบนนะแต่ถ้าท่านใดเล่นก็เข้าก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยครับถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรฮะ มีเข้ามีหลุดครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาดูการวิเคราะห์วันนี้กันแล้วนะฮะ ก็เริ่มต้นกันที่ลาวสตาร์ก่อนเลยนะฮะ2 4 4 7 1จากการวิเคราะห์นะครับมาวิ่งรูท1นะฮะ วันนี้วันที่10ครับมกราคมนะฮะเมื่อวานวันที่9นะครับ9แรกของปีนะฮะ ลาวสตาร์ครับ ออกรอบเวลาบ่าย 3:30 นนะฮะ ลาวสตาร์นะครับท่านผู้ชมจากการวิเคราะห์ ผมคิดว่า5แล้วก็6ครับ ชุดแรกนะฮะ54 56 53ครับ แล้วก็67 64 68ครับ57 62ครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างนะครับ954ครับ956 953นะครับ หลักร้อยให้9ตัวเด่นให้5ครับ การวิเคราะห์นะครับข้อมูลลาวสตาร์จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับท่านผู้ชมเราก็มาดูชุดฮานอยปกติกันนะฮะ ฮานอยปกตินะครับ06456นะครับ06456จากการวิเคราะห์เนี่ยหลุดฮะ10 มกราคมนะฮะวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ฮานอย ปกติครับ 18:30 น.นะครับ ฮานอยนะฮะผมคิดว่า1ครับท่านผู้ชมวันนี้ เรามาดูชุดแรกกันครับ11ฮะ19 10ครับ ต่อมานะฮะ00 99 22ครับ แล้วก็12 17ครับ3ตัวนะฮะ811 819 810หลักร้อยให้8ตัวเด่นให้1นะครับถ้าท่านใดมีทุนนะฮะสามารถติดเบิ้ลกันไว้ได้เนาะ แต่ถ้าไม่มีก็ตามนี้ฮะ แต่ถ้าท่านใดมีทุนสามารถติดตามเบิ้ลได้นะครับเพราะวันนี้มีโอกาสมานะฮะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมด้วยลองนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูก็ได้นะครับ นี่สำหรับฮานอยปกตินะฮะ ต่อมาครับเรามาดูอะไรกันต่อฮะ ต่อมาจะเป็นฮานอย VIP ครับ 10156ครับจากการวิเคราะห์เนี่ยหลุดฮะ10 มกราคม 2564ฮานอย VIP ครับ 19:30 น.นะฮะ ผมคิดว่า1ครับกับ2ฮะ ชุดแรก19 12 13ครับ20 28 23ครับ แล้วก็16 25ครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ812 819 813หลักร้อยให้8ตัวเด่นให้1นะครับนี่คือสำหรับฮานอย VIP นะฮะ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับจะเป็น ฮานอยพิเศษครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ08503จากการวิเคราะห์หลุดนะครับ เรามาดูกันวันที่10นะครับมกราคม2564ครับ ฮานอยพิเศษฮะ 17:30 น.นะครับ จากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่า8ฮะ ชุดแรกครับ84 89 87ครับ82 83 80ครับ แล้วก็35 37นะครับ3ตัวนะฮะ684ครับ689 687หลักร้อยให้6ตัวเด่นให้8นะครับ การวิเคราะห์ฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า